เขารีบ
ทาเดลี่นะ
ผมเหรอครับ
ธนบูรณ์ทิติทุมพรปกรณ์ แล้วก็ <coughs> ดุมบุย่าสิทธาบุญล่าสมพรยศ
โกออกมาแล้ว
อัสนาวี อัสนาวีมะกมกลม
โจชนำเดนาโจไทนะวงนะวงนะโตนะปะ
สุเมธีโคตรโพ
ว่าโกนี้ดีกว่า โกนี้ดีกว่า ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว มามามาเซ็นมาถึงก่อนเดี๋ยวต้องวางมาเลย
มาแล้วปูโตสเฉลิมศักดิ์
วันตะปะตะปะตะปะทู วันตะ
สันติภาพจันง่อม
บอล บอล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 
อันนี้เลขาคุณแป้ง
บอลคารมของชาติบอลด้วยปีศาจโออันมาตา เซ็นให้ผมนะครับ เซ็นให้ผมนะครับ มึงได้เอาปากกามา โอ้ย
พี่บอยสุภชัยคมศิลป์
รอ รอตัวสำรอง บอลโอ้โห
โนโบรุโนโบรุชนะทิพย์มาแล้ว โนสุดา สารัต เอ้าสัญชัยวาลิศ สัญชัยวาลิศแพทริก ธนาสิทธิ์มาว่ะเฮ้ย มีใครมาอีกครับอ๋ออานนท์ธีรดลวรชิต อำนาจ น้องแอนฟิลด์นะฮะ
หาตัวสำรองก่อนดิ
ลูกโคทง
จะให้เขาเซ็นให้ไม่ได้เนี่ย ไปแล้วไง โอ๊ยโอ๊ยว่าแล้ว
ชัย ชินวัตรวงชัย
เกือบเกือบ เกือบเกือบเกือบพูดพูดพูดแบบนี้โอ้ยเอา เริ่มอีกแล้วโดนท่าเรือไม่สะอาดเลยท่าเรือไม่สะอาดเลย ตลาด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  ดูดิหู
เอ็มลาป้ายังอยู่นะเอ็มลาป้า
หูขาวจั๊วเลยครับ
เอามา
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเช็ดกระจก เอาเอาเสื้อท่าเรือไปเช็ดกระจก